ให้มันได้อย่างนี้ได้พลิกต่อด้วยโอ้โหวายอีก2วายอีก2ต้องไหลให้ได้อยู่แล้วโอเค ดอกนี้คูณ25มีจุกมี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันกันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆ มากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก อย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า
สวัสดีจ้าสาวๆหนุ่มๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอเพียบพร้อมกันที่เกมนี้กันอีกแล้วนะคะเปียตาวินของเรานั่นเองสาวนักหวดเนาะตัวคุณฉ่ำโบมากนะแกสูงสุดน่าจะประมาณสักคูณ100ได้มั้งเคยเจอมาแค่นั้นเนาะที่เจอสูงสุดอะเนาะอ่ะแล้วก็ส่วนตัวหมุนฟรีคือจุกมากแก15รอบ15ดอกกันไปเลยวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นะจ๊ะก็เป็นเริ่มต้นเบาๆไว้ก่อนเลยแค่3บาทเท่านั้นเองงานนี้มันลุ้นกันดีกว่าเนาะสาวโอ้ดอกแรกคูณ8สวย แล้วไรได้อะไรที่บอกได้กำไรถือว่าได้ตอนเนี้ยก็ไปกันต่อเลยครับผมเพิ่มเบ็ดแล้วก็จวดไป ใครที่มีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิคอยู่แล้วก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยนะจ๊ะส่วนอีชันก็ง่ายๆง่อยๆเลยจ้ะได้กำไรก็เพิ่มเบ็ดแล้วก็ไปกันต่อแค่นี้เลย อ่ะปั่นแหลกปั่นแหลก จวดเข้าไป ดอกนี้คูณ15นะ ได้เรื่องได้ราวกันไปเลยจ้ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง มา อุ้ยอันนี้คูณยี่ สวย สวย โหย สวยสวยสวยมันได้กำไรก็ถือว่าสวยนะแกแล้วก็คือขอบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าในวันนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาเจอกันมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะมันก็จะบอกว่าเล่นง่ายแตกปังจัดๆกันไปเลยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยโอ้ยอันนี้สวยแท้ล่ะ600กว่าเน้นๆเลยแก
PP9 เกมเว็บดีมีคุณภาพที่PP9 เกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่ PP9 เกมระบบเรามาตรฐานที่ PP9 เกม PP9 เกม
ก็ไปกันต่อเอ้ย วายงานนี้เน้นๆซ้ำๆ โอ้โห นี่ของแท้เลยจ้ะ มา จวดกันต่อไป ไหลกันต่อไป นั่นแหละสวย สวยตรงไหนมันไม่โบอุ้ยตัวคุณ ได้สักที ดอกนี้เน้นๆจ้ะ โอ้คูณ11ซะด้วยนะล่อน โอเค ดอกนี้มีจุกดอกนี้มีจุกโบกเขาให้ 4,800 ไปเลยจ้ะแม่ เอาเรื่องเอาเรื่องไปกันต่อเลยไปให้สุดด้วย โห สวย คูณกันต่อไปได้ ไหลซ้ำๆจ้ะ โอเค เอาเรื่องเอาเรื่อง รอบนี้ก็คือได้มาอีกแล้วเนาะสาว ของแท้ ก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆจะพกงบมาน้อยเนี่ยจะ10 20 30 40อะไรแบบนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยนะจ๊ะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำอ่ะแค่บาทเดียวเท่านั้นเองแล้วคืองานนี้โอ้โห ไหลต่อแบบจวดจ้าดกันไปเลย คุ้มสะบัดช่อจริงๆ ต่อเรื่อยๆต่อยาวๆ เอ้ย เอาอีกจ้ะแม่ ไปกันต่อเลยครับผม โอ้โห ขอจุกๆนิดนึงจะได้ไหม โอเค ยาวๆเลยจ้ะ อุ๊ย อันนี้คูณ35เลยนะ เฮ้ย ตัวคูณสูง ตัวคูณสูง ไหลกันต่อไป ให้มาได้อย่างงี้ จั่วต่อไหมอ้าวจบ จบเลยจบกัน โอ้โห ถ้าได้อีกนะแกเอ้ย มีจุก รอบนี้ 3,500 นี่ ของแท้ ของแท้ เอาเรื่องเอาราวได้อยู่ จวดกันต่อไปเลย ยาวๆเน้นๆไปเลย นั่นแหละสวย ยาวๆเลยสาว โอ้โห ไม่ไหลต่อเฉยเลย แต่ว่ารอบนี้ทำกำไรอีกแล้วจ้า 2,900 ปังชะมัดเลยอะ สวยไม่ไหวกำไรคือช่ำๆไปเลยแก ดอกนี้โบ๊ะได้ไหมตัวคูณมาแล้ว นั่นไง ตัวคูณมาปุ๊บแล้วก็เข้าปั๊บเลย ของแท้จ้าแม่เจ้า อุ้ยสวย สวยไม่ไหวจ้ะ งานนี้เน้นๆกันไปเลย 3,800 กำไรคือพุ่งมาตลอดเลยนะแก รวมๆนี่ 17,000 กันไปแล้วนะจ๊ะ ใครจะจบเกมก็คือจบเกมได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ากำไรก็คือฉ่ำมากแหละ อุ้ยคูณ25ต้องได้ ได้จริง คูณต่อ คูณต่อ ไหลต่อ จั่วต่อ ให้มันได้อย่างงี้ได้พลิกต่อด้วย โอ้โหวายอีก2วายอีก2ต้องไหลให้ได้อยู่แล้ว โอเค ดอกนี้คูณ25มีจุกมีฉ่ำโบกเขาให้ 8,500 จ้ะ รอบนี้เรียกได้ว่า จุกจัด โอ้โห สวยมาก สวยเบอร์เบอร์โอเค งั้นวันนี้เนี่ยเราก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนกันละกันนะจ๊ะ วันหน้าวันหลังจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมไหนอะไรยังไง รอลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย